สิ่งที่เป็นสิริมงคลที่ท่านเห็นอยู่นะคะในพานโปรยได้เลยค่ะมีดอกดาวเรืองแสดงถึงความรุ่งเรือง อาม่าสามารถโปรยได้เลยค่ะ มีข้าวตอกนะคะดอกไม้ มีธัญพืช เป็นตัวถั่วงา ตามหลักวิจัยค่ะเขาบอกว่างาขาวงาดำ มีความหมายนะคะในเรื่องของตัวการ ป้องกันโรคขี้หลงขี้ลืมโดยเฉพาะนะคะหรือว่าโรคอัลไซเมอร์ ทั้งนี้เจ้าบ่าวจะได้จดจำได้ว่าฉันเองมีภรรยาแล้วค่ะ เช่นเดียวกันกับธัญพืชไม่ว่าจะเป็นถั่ว ตัวถั่วเองโดนน้ำแค่เพียงเล็กๆน้อยๆก็จะงอกเงยเช่นเช่นเดียวกันกับตัวเงินสินสอดที่อยู่ตรงหน้าจะได้งอกเงยและเพิ่มพูน ยิ่งได้พรจากคุณพ่อคุณแม่ ก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้ค่ะท่านจะสังเกตเห็นว่าจะมีเป็นตัวตอก ตัวตอกนะคะก็จะมีความหมาย ผุดังแตกออก ความโด่งดังนะคะเงินทองก็จะเพิ่มพูนเช่นกัน ล้วนเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล คุณพ่ออวยพรได้นะคะ หลังจากนั้นบ่าวสาววางลงกับพื้นค่ะ น้องสายเองรับตัวพานมาจากคุณพ่อบ่าวสาวจะช่วยกันค่ะแกะตัวผ้าและบรรจงห่อนะคะตัวสินสอดดังกล่าวก่อนส่งมอบให้คุณแม่ขออนุญาตเจาะภาพเล็กน้อยค่ะ คุณอีฟเจาะภาพเล็กน้อยไหมคะได้นะคะสักครู่หนึ่งนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวขอส่งตัวตลับแหวนที่จะใช้ในการมั่นหมายเพื่อจะใช้ในพิธีการมั่นหมายนะคะ ตัวแหวนคู่ของเราไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยดูแลให้ได้ช่วยกันจัดช่วยกันวางได้เลยค่ะเปรียบเสมือนการดูแลประคองทรัพย์สมบัติของเราเอง เมื่อปิดตลับเสร็จเรียบร้อยบ่าวสาวช่วยกันผูกค่ะ หลังจากนี้เวลาเขาและเธอใช้ชีวิตคู่กันไป ต่างคนต่างทำงานช่วยกันทำมาหากินได้เงินได้ทองส่วนหนึ่งก็ใช้จ่ายในครอบครัวส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บหอมรอมริบ วันนี้เปรียบเสมือนภารกิจแรก ในการช่วยกันเก็บเงินเก็บทองช่วยกันผูกเพื่อไม่ให้เงินรั่วไหล ให้แน่นได้เลยค่ะ เป็นที่สวยงามมากๆท่านแขกผู้มีเกียรติคะเขาบอกว่าบ้านไหนที่มีลูกชายลูกชายได้บวชก็เปรียบเสมือนการทดแทนค่าน้ำนมให้กับผู้เป็นแม่ส่วนบ้านไหนที่มีลูกสาวได้ออกเรือนตามขนบธรรมเนียมประเพณีและเงินสินสอดคือค่าน้ำนมที่นำมาทดแทนบ่าวสาวประคองพานขึ้นมาค่ะ ถือไว้ในระดับเขาคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เอื้อมมือมาแตะที่ห่อผ้าและหันยิ้มช่างภาพหนึ่งช็อตค่ะ และหน้าที่เป็นหน้าที่ของคุณแม่คุณแม่บรรจงหยิบตัวห่อผ้าขึ้นมา แบกที่ไหล่ช้าๆยืนขึ้นเบาๆยืนขึ้นเบาๆและคุณแม่เซเซเซมันหนักมากเซเซเซปรบมือคุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่มีใครช่วยดูแลห่อผ้านี้ต่อเรียกหาท่านใดดีคะยิ้มขึ้นเลยค่ะสองสามและยิ้มค่ะ ขออนุญาตเจาะแหวนเล็กน้อยนะคะ ค้างไว้ค่ะค้างไว้ บรรจงสวมไปช้าๆตามธรรมชาติ เจ้าบ่าวคะตอนนี้เราได้นะคะหัวใจนะคะมอบหัวใจให้กับผู้หญิงคนนี้เป็นที่เรียบร้อยเจ้าบ่าวยังคงถือนะคะตัวมือของเจ้าสาวไว้ค่ะ และไหนลองจุ่มพิษที่หลังมือของเจ้าสาวหน่อยสิคะ ค้างไว้และดิฉันขออนุญาตบุคคลห้าท่านหลังนะคะบ่าวสาวปรบมือด้วยค่ะปรบมือค่ะ คุณพ่อปรบมือหน่อย เจ้าสาวเขินนิดนึงเขินนิดนึงเขินนิดนึงอืมเจ้าบ่าวหอมอีกทีนึงขอเขินไว้ค้างไว้อ่ะอืมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เช่นเดียวกันค่ะเจ้าสาวคะเราได้หัวใจเขามาแล้วเราเองจะแสดงออกในการขอบคุณผู้ชายคนนี้อย่างไร เราอยากจะแสดงออกอย่างไรในการขอบคุณเชิญเจ้าสาวค่ะ เออเออฝึกมาละฝึกมาละ ผ่านมาหลายงานละเป็นเพื่อนเจ้าสาวเออนะคะให้เวลาเป็นใหญ่ห้าวิค่ะนับถอยหลังค่ะห้าค่ะชูมือเลยเจ้าบ่าวสี่ค่ะเออสามค่ะสองค่ะมั่นใจในความกล้าของคุณไว้ค่ะสองค่ะหนึ่งค่ะเจ้าสาวหันไปมองช่างภาพนิดนึงเบี่ยงหน้านิดนึงอืมแบบนั้นแหละค่ะเจ้าบ่าวขอกดไลค์เพิ่มเติมค่ะนับสองค่ะนับหนึ่งค่ะและศูนย์พอค่ะเจ้าบ่าวเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวด้วยค่ะภาพแรกและภาพเดียวนะคะภาพแห่งความทรงจำเช่นเดียวกันค่ะขอนะคะเจ้าสาวหยิบเฉพาะตัวตลับมาแล้วก็เอาพานได้เลยค่ะคุณอีฟคุณอีฟนะคะเลื่อนตัวพานได้เลย ยังแป๊บหนึ่งเจ้าสาวถือตัวยังค่ะยังอย่าเพิ่งดึงก่อนโอเคถือไว้ในฝ่ามือเบาๆและ ถือในลักษณะประคองเช่นเดียวกันอาม่าฮืดมาเลยครับเออนะ <laughs> ชี้เล็กน้อยค่ะเจ้าบ่าวนี่คือแหวนของเรา เจ้าบ่าวคะชี้ไว้นี่คือหัวใจของผู้หญิงคนนี้ที่จะบรรจงสวมยังฝ่ามือของเราถ้าพร้อมแล้วดึงเรือนแหวนขึ้นมาค่ะ และวางตลับไว้กับพื้น ประคองนิ้วนางข้างซ้ายของเจ้าบ่าวขึ้นมา เช่นเดียวกัน ลักษณะเอียงเล็กน้อยนะคะบรรจงสวมทุกคนยังก้มมองแหวนค่ะตอนนี้ค้างไว้ขอบ่าวสาวมองตากันค่ะ ยิ้มค่ะค้างไว้อาม่ายิ้มได้นะอาม่านะขึ้นตู่ทีตู่ทีมัวมัดเหลวนะคะและขอบ่าวสาวหันไปมองช่างภาพหนึ่งช็อตหนึ่งสองสามยิ้มยิ้มและขอเจาะภาพหนึ่งภาพคุณอีฟเข้ามาเจาะได้เลยค่ะบ่าวสาวยังคงประคองเรือนแหวนไว้ค่ะ และสวมเข้าไปเลยค่ะ เจ้าบ่าวคะเจ้าสาวสวมแหวนให้เราเป็นที่เรียบร้อยตามมารยาทเราจะขอบน้ำใจอ่ะขอบใจคุณบูมอย่างไรยังไงดีคะเชิญเลยค่ะ เมื่อกี้เขากราบเราแล้วนะที่ตักเราจะทำยังไง เออเออกูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวหยุดเดี๋ยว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 หันไปเลยหน้าพ่อเมลูกเจ้าก็มีพ่อมีแม่หันหันไปยกมือไหว้คุณพ่อคุณแม่นิดนึงยกมือไหว้นิดนึงบอกท่านก่อนผมขอขอขอหอมแก้มสักทีนะพ่อนะแม่นะพ่อแม่พยักหน้าไหมคะพยักหน้านิดนึงอ่าอนุญาตค่ะเออพอบอกว่าหอมแล้วเร็วเร็วเลยนะคะ พร้อมแล้วบรรจงหอมแก้มเจ้าสาวเชิญค่ะ ค้างไว้ ค้างไว้เจ้าสาวมีเขินนิดนึงเอามือป้องปากค่ะอุ๊ยเขินจังเลย เออเจ้าบ่าวถึงไม้ถึงมือเหลือเกินเร็วเหลือเกินนะเสียงปรบมือให้คู่บ่าวสาวด้วยค่ะ และดิฉันจะไม่ให้เจ้าสาวของดิฉันขาดทุนเด็ดขาดเจ้าสาวคะล็อกคอเลยค่ะหอมกลับค่ะบรรจงหอมแก้มเจ้าบ่าวสิคะ เช่นเดียวกันค่ะ เจ้าบ่าวเอียงมาเล็กน้อยค้างไว้ คุณพ่อคุณแม่น้องขอเสียงปรบมือจากด้านหลังนิดนึงและรวมถึงแขกเหรื่อด้วยค่ะปรบมือค่ะ ขอบพระคุณค่ะช็อตนี้เองขอคู่บ่าวสาวโชว์เรือนแหวนกระเถิบไปอยู่ใกล้ๆกันค่ะคุณทรายเองนะคะอ่า เจ้าบ่าวเจ้าสาวกระเถิบนะคะให้เข่าติดกันได้เลยค่ะแล้วก็เป็นลักษณะของการโชว์เรือนแหวน อ่าโชว์เรือนแหวนเลยค่ะอ่าแล้วก็เอียงศีรษะ ยิ้มค่ะ ทุกคนยังอยู่ในเฟรมนะคะยิ้มค่ะหนึ่งสองและสาม สวยงามค่ะขอมองตากันนิดนึงคู่บ่าวสาวมองตากันค่ะ หนึ่งสองและสามสวยงามค่ะลำดับต่อจากนี้ไปคู่บ่าวสาวเองจะได้ขอขมาคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของนะคะพิธีการยกน้ำชาลูกทั้งสองเงยหน้าขึ้นค่ะ ประคองตัวพานขึ้นมา และบรรจงส่งให้กับคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่อวยพรเป็นสิริมงคลค่ะ ดึงตัวพานลงมาค่ะ เหวี่ยงไว้ด้านหน้าเล็กๆน้อยๆค่ะคุณหมองคะ คุณหมองโผไปกอดคุณแม่นิดนึงสิหอมแก้มคุณแม่เรานิดนึง